ซุมื้อนี้ซุมเจ้าโลดบ่ย้านอิหยังเนาะ โอ้ย อยู่บ่อยู่ก็บินมาจับบ่า บ่แม่นสิถูกเลขซะบ่งวดนี้ อืม เป็นหยังอีหล่าหึ เป็นหยัง อืม บ่แม่นลูกเดะนี่ บ่แม่นลูกมันเดะนี่ แม่มันคักคัก อยู่บ่อยู่แล้วบินมาจับบ่าผม อ๋อ นกคุมื้อนี้บ่ย้านคน แต่ว่าคนบัดย้านคนบาดนี้ อืม เจ็บตีนบ่ หึ อ๋อ บ่เจ็บบ่เจ็บ <laughs> ตาแพงอยู่ แต่ว่าหากบ่เลี้ยงเพิ่นไว้ดอก มันทรมาน ปล่อยเพิ่น ธรรมชาติ บ่อยากกักขัง จอดรถปุ๊บบินมาจับบ่าปั๊บ อืม อืม จอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วบินมาจับบ่า ไปเด้ออีหล่าเด้อ ฮะ ไปอยู่บ่รึสิให้เลี้ยง อย่าไปหาใกล้คนเขาหลายเขาจับอ้อมเดะ อืม อ่ะ อยู่นี่เด้อ อ่ะ เด้อ ลงลงลง อ่ะอ่ะ เอาเอาเอา จับจับ โอ้ยบ่อยากไปแล้วบัดนี้ อืม เอาลง ง่อยนี่ ง่อยนี่ เอา จับบ่ได้บ่ ง่อยบ่ได้บ่ อ๋อ ก็ง่อยได้อยู่แหละ จับได้อยู่ ไปเด้อ รักษาตัวเด้ออีหล่าเด้อ รักษาตนให้พ้นจากภัย อืม ดูแลตัวเอง อยู่บ่อยู่แล้วมาบินจับ มาบอกเลขพ่อบ่ หึ โอ้ งึดหลาย อืม แน่ งึดพอหัวบุ้ม โอ้ อืม